ที่ศูนย์การประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาและงานหัตถกรรมตามโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและการประกวดการออกแบบตัดเย็บชุดผ้าไทยใส่ให้สนุกตามโครงการส่งเสริมการออกแบบตัดเย็บผ้าไทยภายใต้โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกโดยมีดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยคณะกรรมการตัดสินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานค่ะ ซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาผ้าไทยให้มีคุณภาพที่เป็นที่ยอมรับโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการพัฒนาต่อยอดสร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชนและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายช่างทอผ้าทั่วประเทศและงานหัตถกรรมซึ่งได้เปิดรับสมัครส่งผ้าลายพระราชทานเข้าประกวดจำนวน 14 ประเภทและงานหัตถกรรมตามชิ้นงานทั้งนี้มีผ้าและงานหัตถกรรมที่ส่งเข้าประกวดทั้งสิ้น 7,330 ชิ้นแบ่งเป็นประเภทผ้าจำนวน 6,531 ผืนงานหัตถกรรมจำนวน 799 ชิ้นได้ดำเนินการประกวดระดับภาคเหนือกลางและใต้เรียบร้อยแล้วซึ่งที่จังหวัดอุดรธานีค่ะเป็นจุดสุดท้ายระดับภาคเพื่อคัดเลือกผ้าและงานหัตถกรรมเข้าสู่การประกวดรอบคัดเลือกและระดับประเทศรอบรองชนะเลิศในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
สีธรรมชาติ
ไทย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน รอบหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของเราเนี่ยนะครับมีกลุ่มโอท็อปกลุ่มศิลปาชีพที่ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ไปพัฒนา ฝีมือในการ ผลิตผ้าทอผ้านะครับจนวิจิตรพิสดารเนี่ยมากมายมหาศาลเลยนะครับ
เออพี่จอมเข้ากล้องหน่อย
ซึ่งอันนี้ก็น่าดีใจจริงๆครับที่
พี่โรดพี่เลิศพี่
ทั้งหมดก็น้อมนำเอาเรื่องของสีธรรมชาติเรื่องของการออกแบบลายใหม่
พี่ดี
นะครับซึ่ง ในคราวนี้นะครับเป็นการประกวดลายดอกรักราชกัญญา
สีธรรมชาติอะเนี่ย
ซึ่งเป็นลายที่ยากมากนะครับแต่ว่าที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ
นี่ข้าวส่วนใหญ่จะเป็น
จังหวัดต่างๆกลุ่มโอท็อปต่างๆเนี่ย
โอ้สวยน่าดูนะ เนี่ย
ส่งชิ้นงานเข้าประกวดเนี่ยมากกว่า 4,000 ผืนนะครับแล้วก็ยังมีงานหัตถกรรมอื่นๆอีกนะครับหลายร้อยชิ้นนะครับถือว่าเยอะจริงๆเกินคาดหมายนะครับ